เบิ่งพี่น้องนี่ อันนี้มันขี้ทองคำจ้ะนี่จากเลี้ยงโตมันละมาเบิ่งนี่รายได้ รายได้ได้ทุกเดือนจ้ะนี่ ขี้ออกแล้วเพิ่นก็สิเมี้ยนนี่นี่คอกมันจ้ะนี่ ขี้ออกแล้วเพิ่นก็สิเมี้ยนเมี้ยนมาตาก
กล้วยได้ขายขี้ที่เลี้ยงกล้วยก็ได้
ตากแดด
ขายขี้มา
โอ้ย นี่ล่ะทองคำ นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยธุรกิจที่อั่น รายได้ที่ดีมากๆเลยนี่เราบ่ได้ลงทุนหยังเนาะมันกินหญ้าแล้วมันก็มาขี้ออกนี่ มันเพิ่นหายนี่ พายุสิเข้า อันนี้คนจองนี่จน
บ่ทันเขาเจ้า
จนบ่ทัน <laughs> จนบ่ทันว่าซั่นได้ปะ จองผู้ละ พันสองพันสามพัน เงิน ก็เจ้าไปใส่หน้าเนาะจ้ะเนาะผู้ใดก็อยากปรับเปลี่ยน
เคมีมันแพงเนี่ย
อืม
สารมัน
ปุ๋ยเคมีมันแพง ประโยชน์ก็บ่ดีเท่าฝุ่นธรรมชาติเฮาดอกจ้ะนี่ กินยาแล้วก็มาขี้นี่ ได้ประโยชน์หลาย ผู้ใดก็อยาก ปรับเปลี่ยนมาใส่ฝุ่น ขี้งัวขี้ควายฝุ่นชีวภาพ ธรรมชาติบ้านเฮา งดจากใส่เคมีจ้ะ ถ้าอยู่สิเขาเพิ่นก็เลยฟ้าวหั่น ฟ้าวหายเทิงมันบ่ทันนั่นลูกค้าก็เจ้ามา เอาเรื่อยจ้ะนี่
ไปก็เลี้ยงอย่าก็ไปใส่หน้าเนาะ
อืมใส่หน้าไปใส่หน้าเขาก็งาม นี่ล่ะจ้ะเพิ่นก็สิกอกไว้จังซี่ล่ะจ้ะผู้เที่ยก็สิกองนำนี่ ลูกค้ามาเอาเรื่อย มีแต่ว่ามีหน่อย นี่จ้ะ คอกควายเพิ่นนี่ สามสิบ สิบสามตัวแต่ว่าอยู่ในท้องบ่แม่นน้อย ถึงพอพันธุ์งามๆ ที่ถ่ายลงให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะ
ตัวละห้าบาท
อืม
แต่ละมื้อ
เอาตัวละห้าบาทแต่ละมื้อติ
อย่างกี่ไร่
เออย่างกี่ไร่เนาะ
ที่เราตัวละห้าบาท
เบิ่งจ้ะนี่นี่ เพิ่นก็สิเมี้ยนออกคู่มือเด้จ้ะนี่ กะสันบ่มีหม้องนอนมันแออัด
ราคาถูกมัน
อืม มีค่าคู่มือ ขี้ออกก็มีค่าแล้ว
ราคา
อืม อ้าวไอ้เผือกน้อยไอ้เผือกน้อยนี่แหละจ้ะนี่ถ่ายเบิ่ง มันเป็นขี้ธรรมดาได้ขี้ทองคำ ขี้ทองคำ เป็นรายได้ที่ดีมากๆไม่ได้ลงทุน อะไรกินก็กินหญ้า ดูถูกบ่ได้เด้พี่น้องเอ้ยชีวิตเกษตรกรเลี้ยงงัวเลี้ยงควายคู่มือนี่ควายตัวเท่าใดผู้เจ้าว่า เบิ่งแต่ควายพอพันธุ์เขาราคาหกสิบล้านก็มี สี่ล้านห้าล้าน อย่างบ่นี่ก็เป็นแสนตัวน้อยๆจังสิไปถามดูจ้ะนี่ราคานี่
น้องไม่แสนหา
ควายดอนตัวใดตัว นี่วะ
แมวอ้วน
โอ้ควายดอนเขามาให้เล่าแสนหาแล้วจัน แมวด่วน คือบอกออกซะตัว
รอตรงไว้
จงไว้แต่เฮ็ดพันธุ์วะ
ตรงไว้ตา แต่เรื่องไปเบิ่ง
เอามันหลายตัวกะซั่นเจ้าเอาเอาแก้วฟ้ามาสมอีกเด้อคือแม่นี่เด้อ
ตรงไว้ทาน พัฒนาสายพันธุ์มัน
เอ้ย ขึ้นอยู่กับเฮาพัฒนาสายพันธุ์มันดอกตัวงามบ่งามบัดนี้เฮาก็มา ต่อยอดอีก จ้ะ อยากออกคอกเลยเด้นี่ ขี้ทองคำ อยู่ในนี่ก็ละคันราคาย่อมๆกันหลักล้านจ้ะนี่ คันขายตามราคากล้วยงามกล้วยพอพันธุ์นี้ในลูกนี่ห่วยออกมานี่บ่แม่นน้อยแสนจ้ะ ตัวหนึ่งอย่างตามตกปุกออกจากท้องก็ราคาสามหมื่นกว่าแล้ว จ้ะ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ พามาเบิ่งขี้ทองคำฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจจ้ะ สวัสดีค่ะ สิเฮ็ด